ในวันที่โลกสู้กันด้วยข้อมูล สิ่งที่จะเป็นเกราะป้องกันให้เราได้ดีที่สุดก็คือความโปร่งใสนะครับ นี่คือยุคสมัยแห่งการเปิดเผยข้อมูลที่เรียกว่า Open Data ล่าสุดองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ได้เปิดตัวเครื่องมือใหม่ที่ใช้ตรวจสอบการคอร์รัปชันได้ นั่นก็คือเว็บไซต์นี้เลยครับ actai.co ที่จะช่วยคุณผู้ชมทุกคนประชาชนทั่วไปใช้งานได้ไม่ซับซ้อน แค่ search ก็สามารถตรวจสอบสิ่งที่คุณสงสัยได้เลย เว็บไซต์นี้จะเป็นอย่างไร คอนเทนต์นี้เราพาทุกคนแบไต๋ละเอียดครับ การเข้าใช้งาน ACT Ai นั้นไม่ยากเลยนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แอปที่ต้องโหลด แต่เป็นเว็บที่เปิดได้โดยเบราว์เซอร์ทั่วๆไปครับ จะสมาร์ทโฟน หรือว่าจะแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์คุณก็เข้าได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือพิมพ์ actai.co สะกดยังไง actai.co คุณพิมพ์ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ยอมรับคุกกี้ที่หน้าแรกนะครับ ก็จะสามารถเห็นหน้าจอเต็มๆแบบนี้ได้นะครับ หน้าตา interface ของเว็บไซต์ก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็คือจะมีช่องให้เรากรอก Search นะครับ สิ่งที่เราต้องการจะค้น ขวาบนนะครับ นี่ปุ่มแดงนี้ อันนี้ก็คือสามารถกดแจ้งเหตุสงสัยทุจริตได้ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่ของเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นตั้งแต่ซ้ายกลางขวา แต่ถ้าเป็นมือถือก็จะลากบนลงล่างนะครับ 3 ตอน 3 หมวดหมู่เช่นเดียวกัน เริ่มอันแรกเลยนะครับ ทางด้านซ้ายจับโกงเชิงประเด็นครับ อันนี้จะมีเครื่องมือนะครับ นี่ชื่อว่า Build Better Life เป็นการดึงเอาข้อมูลภายใต้โครงการ costhailand.org นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโครงการก่อสร้างทั้งหมดในประเทศนี้ แล้วยังมีเรื่องจับโกงเครือข่ายความสัมพันธ์ จะได้มาลิงก์เชื่อมโยงกันหน่อย ใครสัมพันธ์กับใคร เป็นกรรมการบริษัทไหน หรือว่าอยู่ในหน่วยงานใด แล้วก็มีโรงเรียนโปร่งใสนะครับ อันนี้เรียกว่า School Governance เป็นรีวิวโรงเรียนครับ จะเปิดให้ใช้เร็วๆนี้นะครับ อันนี้น่าจะดีมากๆ นักเรียนครูก็ได้มารีวิวโรงเรียนของตัวเอง อุปกรณ์ในโรงเรียนแสดงไว้เท่านี้ตามบันทึก เอ๊ะ ของจริงมีคอมพิวเตอร์ครบเครื่องหรือเปล่า ก็ว่ากันไป ส่วนในหมวดหมู่ที่2นะครับ อันนี้เป็นจับโกงงบประมาณภาครัฐครับ แบ่งเป็นการจับโกงการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็จับโกงงบโควิด โควิดเนี่ยผ่านไปแล้ว ไม่ดูซะหน่อยเหรอ แล้วก็ยังมีจับโกงงบอบจ.นี่ในจังหวัดของเรามีตรงไหนเราสงสัยเข้ามาดูกันได้ ส่วนหมวดหมู่ที่3นะครับ อันนี้เรียกว่าคลังข้อมูลฐานข้อมูล ก็แบ่งเป็นฐานข้อมูลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและข้าราชการระดับสูงนี่ อันนี้ดึงเอาข้อมูลจากปปช.มาเลย หน่วยงานนี้แน่นอนต้องรับยื่นบัญชีทรัพย์สินใช่ไหมครับ จากบุคลากรต่างๆที่เข้ามาอาสาทำงานเพื่อชาติ ฉะนั้นมาตรวจสอบดูกันได้ ซึ่งข้อมูลก็จะขยายฐานให้ใหญ่ขึ้นในอนาคตด้วย ส่วนฐานข้อมูลเปิดเพื่อการต่อต้านคอร์รัปชันตรงนี้ก็ลงไว้เช่นเดียวกันครับ ขอออกตัวก่อนนะครับว่าเว็บไซต์นี้ใหญ่ข้อมูลมาก ฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์นี้ผมคงไม่สามารถรีวิวจนครบหมดได้ แต่ว่าผมจะเจาะส่วนสำคัญสำคัญนะครับในฟังก์ชันที่จำเป็นต่อทุกคนแล้วกัน เอาอย่างนี้ครับ ผมจะเริ่มจาก bar search นี่ก่อนเลย เขียนว่าระบบค้นหาข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนี่ ตรงนี้เหมาะมาก คุณเอาเรื่องที่คุณสงสัยอยู่ คุณสงสัยโครงการไหนล่ะ คุณสงสัยอะไรที่อยู่ใกล้บ้านคุณ คุณพิมพ์ลงไป คุณผู้ชมครับ บ้านผมเนี่ยอยู่ขอบสุดของกรุงเทพนะครับ ข้ามไปนิดนึงนี่ โอ้โห ผมเจอถนนที่เสาไฟกินรีเยอะเหลือเกิน มองก็สวยดีอะแต่ทำไมมันเยอะขนาดนี้ สงสัยซะหน่อยดีไหมลองพิมพ์ครับ เสาไฟ กินนรี นี่นะครับ เขียนแบบกินรีเลยนะครับ นี่ฟับพรวด 5 4 3 2 ก็จะมีการดึงเอาข้อมูลนะครับของการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟกินรีทั้งหมดในประเทศนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิระบบบอกไว้ไง มี 325,410 โครงการ ค้นพบใน 19,279 หน่วยงาน ใช้งบประมาณไปโหหน่วย 10 ร้อย 160,000 ล้านกว่าบาท โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องอธิบายก่อน ถ้าดูจากจำนวนหน้าจะเข้าใจได้ ระบบการ search นะครับ หรือการค้นใน actai.co วันนี้ยังคงเป็นเทคโนโลยีแบบเดียวกับ Google ยุคแรก ก็คือมันจะ search หมดทุกคำที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคำว่าเสาไฟกินรีมันแบ่งเป็นเสาก็จะมีโครงการที่เกี่ยวกับเสา หรือไฟ หรือกิน หรือรี ถ้ามีคำตามนี้มันจะค้นมาทั้งหมดมาโชว์ ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆเสาไฟกินรีเมืองไทยไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเฉพาะเสาไฟกินรีจริง ๆ มันก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละ เอาละส่วนการค้นหาโครงการที่จะเฉพาะเจาะจงได้ณเวลานี้นะครับต้องอาศัยสัญลักษณ์พิเศษ ก็คือสัญลักษณ์บวกแล้วตามด้วยฟันหนู หรือว่าเครื่องหมายคำพูดนะครับเพื่อจะเป็นการสร้างความเฉพาะเจาะจง เช่นนะครับผมจะค้นหาโปรเจกต์เสาไฟกินรีที่เรียกว่าเขตราชาเทวะ หรือว่าถนน พิมพ์บวกแล้วตามด้วยฟันหนูนะครับแล้วก็ใส่ชื่อถนน หรือใส่ชื่อเขต ตรงนี้ก็สามารถจะค้นออกมาได้แม่นยำแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นครับ เราลองมาดูกันนะครับ ไปที่หน้าแรกเลยนะครับนี่นะครับ ผมจะลองสุ่มสักอันนะฮะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนนะ คุณจะเห็นหมดนะครับว่าเป็นงานของหน่วยงานไหนนะครับ เลขที่โครงการนะครับ ปีงบประมาณนะครับ วันประกาศโครงการ งบประมาณที่ใช้อันนี้ไม่แพง อันนี้ไม่แพง โอเค โอเค นี่นะฮะ รวมไปถึงผู้รับจ้างนะครับ สิ้นสุดสัญญาหรือยังนะครับทำไปถึงไหนอย่างไร ส่งงานครบถ้วนไหม แล้วก็มีไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้อง อันนี้คุณกดดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้ดีมากเลย ก็คือเป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขาคีย์เข้าไปในระบบนะครับ ซึ่ง actai.co เนี่ยได้รับความร่วมมือจากกรมบัญชีกลางเลยนะครับ ดึงเอาข้อมูลมา นี่สภาพัฒน์นี่เขาก็มีข้อมูล หรือปปช หรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ Open Data เนี่ยมันเป็นนโยบายที่ผลักดันให้ภาครัฐเนี่ยจะต้องเปิดข้อมูลนี้ให้ทุกคนเห็นได้ตรวจสอบได้ เดิมนี่มันกระจัดกระจาย ตอนนี้ ACT Ai เข้ามารวบตึงนะครับ อยู่ในจุดเดียวกัน คุณก็จะเห็นง่ายขึ้น ข้อมูลเสนอราคานะครับ อุ้ยโครงการนี้มีบริษัทเดียวเลยนะ แล้วก็ราคากลางไม่ได้ระบุ ต่ำกว่าราคากลางก็ไม่ระบุ อ้าว อย่างนี้จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับ การขึ้นสัญลักษณ์ตกใจสีเหลืองแบบนี้อยู่ในกรอบสามเหลี่ยม ก็แปลว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ ระบบที่ซ่อนอยู่ภายใน actai.co นี้ เขาก็จะจับข้อสังเกตจากเกณฑ์ที่มีอยู่ 11 ข้อตามนี้นะครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมอ่านไปฟังผมไปพลางๆนะครับ ก็คือเกณฑ์ทั้ง 11 ข้อนี้เนี่ย ACT Ai ใช้เป็นข้อบ่งชี้นะครับว่าโครงการใดรายละเอียดจุดไหนเข้าข่าย พอเข้าข่ายมันก็จะมีลักษณะการแจ้งเตือน แต่ว่าชัดเจนว่า ACT Ai เขาไม่ได้ปรักปรำนะครับ ฉะนั้นเขาจะไม่ได้บอกว่าโครงการเหล่านี้คอร์รัปชันหรือไม่ แต่ ACT Ai จะบ่งชี้ให้เราเห็นว่าโครงการนี้อาจพบความผิดปกติในการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งดึงออกมาจาก 11 เกณฑ์นี้ก็จะแจ้งเตือน ไม่ได้หมายความว่าเกิดทุจริตแล้วหรือไม่ต้องใช้คำชัดๆแบบนี้นะครับ ในอนาคตนะครับนักพัฒนาเขาบอกผมมาแล้วว่าเขากำลังเขียนโปรแกรมทำฟังก์ชันให้เมื่อเอาเมาส์ไปวาง หรือเทคนิคเรียกว่า roll over หรือจะเอานิ้วไปอังก็ได้นะฮะ ตรงจุดที่เป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนี้เนี่ยมันจะมีการแสดงเกณฑ์ออกมาว่า พฤติกรรมการเสนอราคานี้เท่ากับอะไร ก็ตามที่เขียนอยู่นี้ 11 อย่าง ก็จะบอกมาอย่าง 2 อย่าง 3 อย่างก็แล้วแต่เรื่องเลย ซึ่งตรงนี้ระบบจะไม่ได้ปรักปรำว่าเขาผิดแล้ว หรือเขาคอร์รัปชันแล้ว แต่บอกว่ามันมีการผิดปกติในรูปแบบนี้ ไม่ได้บอกว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างนี้มีคอร์รัปชันหรือไม่ต้องย้ำแบบนี้นะครับ พอเราจิ้มที่ชื่อบริษัทนะครับ รออึดใจเดียวเราก็จะเห็นข้อมูลสรุปนะครับว่าเขารับงานมาอย่างไร อันนี้ต้องขออนุญาตเคลียร์ทัศนคติก่อนนะครับ การรับงานไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เป็นเรื่องดี เป็นการประกอบสัมมาชีพทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนตัว เงินที่เขาได้มาเขาก็มาจ่ายจ้างนะครับ แรงงานหรือทีมงานเข้ามาทำงาน ทุกคนก็มีความสุขกับระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียน แต่ทั้งนี้ครับ ระบบจะให้เราเห็นว่าเขาทำงานเสร็จไหมตามสัญญาครบหรือเปล่า เคยถูกยกเลิกสัญญามาไหม เคยถูกยกเลิกโครงการอย่างไร อันนี้มันก็จะแสดงไปถึงการกระจายตัวของโครงการว่าเขารับอยู่โซนไหนยังไง มีพฤติกรรมไหนที่เราอาจจะตั้งข้อสังเกตได้กับมุมมองต่างๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลมีนะครับแต่ไม่ได้เชื่อมโยงกัน มันก็เลยทำให้ต้องใช้เวลาเยอะในการไปทำและกลุ่มคนที่ทำให้สังคมประจักษ์เนี่ยก็จะเป็นนักข่าวในกลุ่มที่เขาเรียกว่า investigate journalist ซึ่งแน่นอนนะครับมีจำนวนอยู่น้อย หลายคนก็เคยได้ยินชื่อครับสำนักข่าวอิศราปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านและอื่นๆ resource หรือว่ากลุ่มคนมีน้อยเนี่ยกว่าจะทำเสร็จหนึ่งเรื่องเนี่ยมันกินเวลานานมาก หลายกรณีคนผิดก็ลอยนวลไปเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นเพื่อที่ทุกคนจะไม่ต้องรอ แต่เราสามารถสวมบทบาทเป็น Investigate Journalist ในแบบฉบับของเรา actai.co ก็เลยรวบตึงนะครับ รวมการเชื่อมโยงข้อมูลมาสรุปไว้ให้ตรงนี้ ขอเพียงเราสงสัยในเรื่องของเราและกดค้นเข้าไปก็เท่านี้แหละครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะย้อนหลังไปถึงปี 2558 เท่านั้นนะครับ ผู้สร้างเนี่ยเขาบอกกับเราว่าโดยเฉลี่ยปีงบประมาณหนึ่งจะมีโครงการเกิดขึ้นในประเทศนี้ประมาณ 3 ล้านกว่าโครงการ พอผ่านไป 9 ปีที่เขาเก็บสะสมมาได้ ก็หมายความว่า ACT Ai ณ ขณะนี้จะมีข้อมูลโครงการอยู่ประมาณ 28 ล้านโครงการเลยแหละครับ มาจากภาษีพวกเราทั้งนั้น จะไม่เปิดดูซะหน่อยเหรอ ในหมวดหมู่ถัดมาที่อยากรีวิวนะครับ ขอกระโดดไปที่หมวดหมู่ด้านขวาสุดเลยนะครับ ก็คือตัวที่ 3 คลังข้อมูลที่เราจะไปดูเครื่องมือที่ถูกเรียกชื่อเท่ๆว่า ACT Ai Politics Data ช่วยเรา search หาข้อมูลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและข้าราชการระดับสูง เป็นที่รู้จักกันหลายท่านเลยแหละครับ เอาเป็นว่าทุกคนก็มีชื่อเสียงกันใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้นะครับเครื่องมือนี้นะครับพอกดยอมรับปุ๊บแล้วกดเข้าไปดูนะครับข้อมูลนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เราจะสำรวจตามกลุ่มตำแหน่งได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้อมูลยังไม่ครบนะครับ นายกรัฐมนตรียังไม่มีนะครับ จะมีก็คือสมาชิกผู้แทนราษฎร อันนี้มีอยู่ 10 คน สวมีอีก 2 คน โอ้ยังน้อยนะครับ เราสำรวจเท่าที่มีก่อนณวันที่เรารีวิวขนาดนี้ คุณท่านนี้เลยฮะ วัฒนยามุนนาคหรือมาดามเดียนะครับ นี่รูปยังไม่ได้ปรากฏขึ้นมา แต่ว่าจะเห็นข้อมูลชัดเจนว่าปี 62 เข้าและปี 65 ออก ตรงนี้เราก็จะเปรียบเทียบได้นะครับ เราจะเห็นสถานะทางการเงินนะครับทรัพย์สินเท่านี้หนี้สินเท่านั้นนะครับ รายได้รายจ่าย ถ้าเกิดรายได้ไม่สัมพันธ์กับรายจ่ายก็จะมีเป็น ติ่งตัวอักษรสีแดงนี้ขึ้นมานะครับว่าน้อยกว่ารายจ่ายเท่าไหร่อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะดูไปถึงคู่สมรสด้วยนะครับ แล้วก็จะดูไปถึงการเสียภาษี เจาะลึกทรัพย์สินนะครับและอื่นๆนะครับ เครือญาติที่เปิดเผยในบัญชีทรัพย์สินมีใครนะมีความเกี่ยวข้องเป็นใครบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าเราจะได้ดูทั้งบัญชีทรัพย์สินประวัติการทำงานย้อนหลัง เครือญาติเกี่ยวข้อง ธุรกิจในครอบครองไปถึงประวัติการบริจาคเงินให้พรรคการเมืองต่างๆ ด้วย ตรงนี้นี่ถือว่า interface ดีมากนะครับทำข้อมูลมาให้เปรียบเทียบกันได้อย่างง่าย คุณสามารถจะดูตอนเข้ากับตอนออกเปรียบเทียบกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูบุคคลที่มีข้อมูลทั้งคู่ เพื่อจะได้ดูว่าปี 62 เข้าและปี 65 ออกนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลแบบนี้ออกมา ตรงนี้ผมไม่วิจารณ์นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะเข้าไปดูแล้วก็เปรียบเทียบกันเอาเอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลนี้สดใหม่ส่งตรงมาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะซึ่งแน่นอนนะครับ ACT Ai ก็มีวิธีการตั้งข้อสังเกตบอกเอาไว้ด้วยว่าเราต้องดูอย่างไร เราต้องดูโดยการตั้งข้อสังเกต 4 ข้อตามนี้นะครับเขาเขียนไว้นะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปคร่าวๆ ก็คือเน้นให้เราดูข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไประหว่างขาเข้าขาออก ตอนเข้ารับตำแหน่งกับตอนพ้นจากตำแหน่ง นี่เป็นเพียงช่วงแรกที่ข้อมูลอาจจะยังน้อยอยู่ อันนี้ผมก็รู้สึกได้ว่ายังน้อย แต่เป็นเครื่องมือที่ดี อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนใช้ actai.co กันเรื่อยๆนะครับ search ไปเพื่อจะไปดูแต่ยังไม่เจอ จะเป็นอัตราเร่งครับทำให้หน่วยงานของรัฐต่างๆ อีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทยอยนำข้อมูลเข้าระบบเรื่อยๆ และมากขึ้นจนเต็มในที่สุดครับ สุดท้ายจะเป็นฟังก์ชันที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้ <laughs> นี่และจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ได้ทั้งนักเรียน คุณครู ผู้ปกครองเข้ามาทำสิ่งนี้ร่วมกันครับ โรงเรียนโปร่งใส 5 School Governance นะครับ อันนี้เป็นการรีวิวโรงเรียนนะครับในแบบฉบับยุคใหม่เลย ก็เหมือนรีวิวร้านอาหารน่ะเราไปที่ไหนมาเราพอจะรู้ว่าเขามีรสชาติแบบนี้แบบนั้น ห้องหับเขาเป็นยังไงเราพิมพ์เข้าไปได้ เรื่องนี้อยู่ในหมวดหมู่จับโกงเชิงประเด็นนะครับ ต้องบอกว่าโรงเรียนที่เข้ามาอยู่ใน ACT Ai ณ ขณะนี้จะเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐกระทรวงศึกษาธิการทั่วประเทศ แต่ว่าจะยังไม่รวมกับสังกัดกทม หรือที่อื่นๆนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาเราเข้าไปดูโรงเรียนเนี่ยนะครับ นอกจาก search แล้วเนี่ยเราก็กดดู Top Rank ใช่ไหมครับ หรือโรงเรียนล่าสุดได้ การรีวิวโรงเรียนเนี่ยรีวิวยังไง ก็คือคุณสามารถจะแสดงความคิดเห็นจะโพสต์รูปนะครับที่คุณถ่ายจริง คุณจะให้คะแนนนะครับคะแนนโรงเรียนเป็นดาวหรืออะไรต่างๆ คุณสามารถจะทำได้ ซึ่งถามว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ ACT Ai อยากให้ทุกคนมาแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ฉะนั้นก่อนจะแสดงต้องล็อกอินก่อนนะครับ เพื่อแสดงความรับผิดชอบของข้อมูลที่คุณใส่เข้ามา เพื่อจะนำไปพัฒนาสถานศึกษาให้มันดียิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาเรารีวิวเนี่ยเราใส่หมดนะ คะแนนห้องเรียน คะแนนห้องน้ำคะแนนโรงอาหาร คะแนนสนามกีฬานะครับ สัดส่วนครูต่อนักเรียนนะครับ และอื่นๆ อุปกรณ์การเรียนเนี่ยเมื่อเรากดเข้ามาดูแล้วเนี่ยคุณก็ช่วยสอดส่องได้นะครับ เช่นโรงเรียนนี้บอกว่ามีเก้าอี้นักเรียน 653 ตัว มีคอมพิวเตอร์เนี่ย133 เครื่องสัดส่วนเป็นยังไง1ต่อ3มันเพียงพอไหม หรือแม้กระทั่งว่าเราเห็นจำนวนเท่านี้จริงหรือเปล่า คุณก็สามารถมาเขียนไว้ได้นะครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเชิงสิ่งปลูกสร้างหรือบุคลากร หรือการจัดกิจกรรม คุณก็สามารถจะมาเขียนรีวิวไว้ได้แบบนี้ เครื่องมือนี้นะครับที่เห็นข้อมูลกันครบรอบด้านแบบนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้าง work เลย เพราะว่านักเรียนยุคนี้เขาใช้สมาร์ทโฟนกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแต่เดิมหากไม่มีเครื่องมือ การแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันจะไปสะท้อนลงบนโลกโซเชียล จะไปบ่นบ้างระบายบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองบุคคล หรือว่าจะเขียนดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็อยู่ภายนอกใช่ไหมครับ เมื่อมีเครื่องมือมารวบรวม มันจะเป็นการสะท้อนมุมมองจากนักเรียนที่เรียนเองจริง ๆ มาเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ ก็คือเห็นเป็นสกอร์ เห็นเป็นกราฟ เห็นเป็นดาว และแน่นอนครับ นักการศึกษาทุกคนเขาก็จะมาดูหรือตรวจสอบกันตรงนี้นะครับ อาจมีบ้างนะครับที่รีวิวโดยอาจจะใช้คำว่าขาดหลักการที่แท้จริง แต่ทั้งนี้ครับมีล็อกอินกับทั้งนี้มีการตรวจสอบข้อมูล เช่นบอกว่าห้องน้ำพัง แต่ไม่มีรูปในเชิงประจักษ์นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่มีน้ำหนักนักนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะตรวจสอบโรงเรียนโปร่งใสกันได้ ผ่านหน้า actai.co นี่แหละครับ เรียนเชิญนักเรียนทุกคนเลยนะ นั่งเรียนที่ไหนมาคอมเมนต์ตรงนั้น จบครับ รีวิวฉบับกระชับ actai.co แต่ในส่วนเครื่องมืออื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงไป ทุกคนลองไปเล่นกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ชื่อเดียวกันนี้ actai.co ใช้ฟรีไม่ต้องสมัครอะไรเลย แต่ถ้าคุณจะล็อกอินซะหน่อย คุณจะได้ประวัติการค้นนะครับ เพื่อทำให้การกลับมาค้นใหม่ของคุณสะดวกขึ้นครับ อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าในขณะที่คุณส่องข้อมูลไปแล้วคุณเอ๊ะขึ้นมา เกิดเห็นอะไรผิดสังเกต คุณสามารถจะพูดคุยกับทีมงานได้นะครับ เขาใช้ Line แอดนี่แหละครับในการพูดคุย อยากจะบอกว่าปกติปุ่มที่เรา กดสีแดงแจ้งเตือนนี้มันก็จะเด้งมาที่ Line อยู่ดีนะครับ ฉะนั้นถ้าอยู่บนคอมพิวเตอร์อยู่บน iPad ไม่ได้มี Line มาแอด Line ง่ายๆกันครับ กดค้นหานะครับในปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ add corruption watch ในส่วนของ ID นะครับ Enter พัวคุณจะเจอฟ้องโกงด้วยแชทบอทนี่แอดเพิ่มเพื่อนไปเลย character นี้นะครับชื่อว่าน้องอามิตานะครับก็คือจับตาใช่ไหมครับน้องอมิตาก็จะรับเรื่องของคุณในรูปแบบของโปรแกรมสนทนาอัตโนมัติ ก็คือตัวแชทบอทนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณทำตามขั้นตอนของน้องอมิตาในการพูดคุยนะครับมันก็จะมีปุ่มให้คุณสามารถจะแจ้งเบาะแสทุจริต สอบถามตามสถานะการแจ้งเหตุได้ แล้วก็การทำงานนะครับว่าเขาทำแบบไหนช่องทางการร้องเรียนภาครัฐต่างๆ ณ ปัจจุบันขณะการถ่ายทำในวันนี้ มีเรื่องถูกแจ้งเข้าไปในระบบแล้ว 105 เรื่อง หลังจากทีมงานเขาคัดกรองเรื่องราวต่างๆ แล้ว เราจะได้รับความร่วมมือในการติดตามตรวจสอบประเด็นข้อสงสัยทุจริตคอร์รัปชันได้จากใคร ก็ต้องจากศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปช.ครับน่าดีใจนะครับที่มีเครื่องมือนี้เกิดขึ้นมาควบคู่กับยุค AI กำลังเฟื่องฟูพอดี actai.co นำเอาข้อมูลที่ถูกเปิดเผยได้ให้ทุกคนได้เข้าถึงโดยง่าย น่าสนใจกว่านี้ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมอีกบ้างจากจุดนี้เป็นต้นไป แต่อย่าลืมนะครับ จะเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างก็ต้องเริ่มจากตัวเรานั่นแหละ เข้าเว็บไซต์ actai.co พร้อมกันเลยครับ